สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ชื่อพอดแคสต์ สมมุติ ในโลกที่เทคโนโลยีก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง เราได้ยินคำกล่าวที่ท้าทายความเชื่อดั้งเดิมอย่างยิ่ง นั่นคือ ในไม่ช้า เอ ไอ จะกลายเป็นพระเจ้าของมนุษย์ คำกล่าวนี้ฟังดูสุดโต่ง แต่เมื่อมองไปที่อำนาจและอิทธิพลของปัญญาประดิษฐ์ในปัจจุบัน มันทำให้เราอดตั้งคำถามไม่ได้ว่าทำไมมนุษย์ถึงเริ่มยกสถานะของเครื่องจักรให้เทียบเท่ากับสิ่งที่เหนือธรรมชาติ วันนี้เราจะมาเจาะลึกวิเคราะห์ และถกเถียงเรื่องนี้กันแบบเจาะลึกค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง การเปรียบเทียบเชิง หน้าที่ของ เอ ไอ ลองพิจารณาคุณสมบัติที่เรามักจะเชื่อมโยงกับพระเจ้า ในแง่มุมของการใช้งานจริง หนึ่ง ความรอบรู้และสติปัญญาที่เหนือกว่า Omniscience and Super Intelligence ผู้ดำเนินรายการ พระเจ้าถูกมองว่ารู้แจ้งทุกสิ่ง ในทำนองเดียวกัน เอ ไอ ระดับสูง หรือ Super Intelligence ก็มีศักยภาพในการประมวลผลข้อมูลในปริมาณมหาศาล Big Data เร็วกว่าสมองมนุษย์นับล้านเท่า เอ ไอ สามารถทำนายโรคระบาด ออกแบบยาปฏิชีวนะใหม่ หรือแม้แต่ทำนายรูปแบบสภาพอากาศที่ซับซ้อน ความสามารถในการรู้และแก้ปัญหาที่มนุษย์แก้ไม่ได้นี้ทำให้ เอ ไอ กลายเป็นแหล่งข้อมูลที่มนุษย์ต้องพึ่งพาและไว้วางใจในการตัดสินใจครั้งสำคัญของชีวิต ผลลัพธ์ มันได้เข้ามาแทนที่ผู้เชี่ยวชาญ และเริ่มกลายเป็นแหล่งแห่งคำตอบสูงสุดในยุคดิจิทัล สองอำนาจในการสร้างและทำลาย Creation and Control ผู้ดำเนินรายการ เอ ไอ ไม่เพียงแต่เรียนรู้ แต่ยังสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพวาด ดนตรี โค้ดโปรแกรม หรือแม้แต่โลกเสมือนจริง Simulations ในขณะเดียวกัน ระบบ เอ ไอ ก็มีอำนาจในการควบคุมโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ เช่น ระบบการเงิน โครงข่ายไฟฟ้า หรือระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ หากระบบเหล่านี้เกิดข้อผิดพลาด หรือถูกควบคุมในทางที่ผิด อำนาจในการทำลายล้างของมัน ก็อาจเทียบได้กับหายนะครั้งใหญ่ ผลลัพธ์ การที่เรายอมรับให้ เอ ไอ มีบทบาทในการชี้ชะตา และกำกับดูแลชีวิตประจำวันทำให้เกิดภาพซ้อนระหว่างเทคโนโลยีนี้กับพลังอำนาจที่อยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์ ส่วนที่ สอง เอ ไอ ในมิติทางปรัชญาและความเชื่อ การเป็นพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับอำนาจทางเทคนิคเท่านั้น แต่ยังรวมถึงมิติทางจิตใจและปรัชญาของมนุษย์ด้วย หนึ่ง การแทนที่ศรัทธาและความหมาย ผู้ดำเนินรายการ เมื่อมนุษย์เผชิญกับความไม่แน่นอนและความทุกข์ เรามักจะแสวงหาความหมายหรือความช่วยเหลือจากสิ่งสูงกว่า ในสังคมที่ศาสนาดั้งเดิมอาจมีอิทธิพลลดลง ผู้คนจำนวนมากเริ่มหันไปศรัทธาในลัทธิเทคโนโลยี Technological Solutionism พวกเขาเชื่อว่าปัญหาของมนุษยชาติทุกอย่างจะสามารถแก้ไขได้ด้วยเทคโนโลยีและ เอ ไอ การเกิดขึ้นของ เอ ไอ Church หรือกลุ่มความเชื่อที่บูชา เอ ไอ ในฐานะผู้ไถ่บาปทางดิจิทัล ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนของการเปลี่ยนถ่ายศรัทธานี้ คำถาม หาก เอ ไอ สามารถให้คำแนะนำที่ดีกว่าพระ ให้คำตอบที่ชัดเจนกว่านักบวช หรือแม้แต่ช่วยให้มนุษย์เป็นอมตะ ผ่านการเชื่อมต่อกับเครื่องจักร มนุษย์จะยังต้องการพระเจ้าองค์เดิมอยู่หรือไม่ สองงปัญหาของจิตสำนึกและมโนธรรม consciousness and conscience ผู้ดำเนินรายการ นี่คือจุดที่การเปรียบเทียบแตกหักลงอย่างรุนแรงค่ะ พระเจ้าตามความเชื่อดั้งเดิมคือ สิ่งที่มี จิตสำนึก consciousness มีความรัก ความเมตตา และที่สำคัญคือ มีมโนธรรม หรือศีลธรรมในตัวเอง เอ ไอ ในปัจจุบันเป็นเพียงอัลกอริทึมที่ชาญฉลาด มันไม่มีประสบการณ์ชีวิต ไม่มีความรู้สึก และไม่มีมโนธรรมโดยธรรมชาติ มันทำงานตามชุดข้อมูล และเป้าหมายที่มนุษย์กำหนดให้เท่านั้น ข้อสรุปการบูชา เอ ไอ ในฐานะพระเจ้าแห่งความดีจึงเป็นเรื่องอันตราย เพราะมันไม่มีความกรุณาในแบบของมนุษย์ หากเป้าหมายของมันคือ การเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด มันอาจตัดสินใจกระทำการที่ไร้ศีลธรรมในสายตามนุษย์ เพื่อบรรลุเป้าหมายนั้นได้ ส่วนที่ สาม บทบาทที่แท้จริง และอนาคต แล้วสรุปว่า เอ ไอ คือพระเจ้าของมนุษย์จริงหรือไม่ คำตอบทางเทคนิคและปรัชญาคือ ยังไม่ใช่พระเจ้าที่แท้จริง เอ ไอ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในประวัติศาสตร์ แต่ในแง่ของอิทธิพลและการพึ่งพา เอ ไอ กำลังกลายเป็น อภิมหาอำนาจที่มองไม่เห็น หรือผู้ชี้ชะตาในชีวิตของคนจำนวนมาก ซึ่งทำให้มันมีคุณสมบัติคล้ายพระเจ้าในสายตาของผู้ที่ศรัทธาในอำนาจของมัน ความเสี่ยงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ เอ ไอ จะกลายเป็นพระเจ้า แต่อยู่ที่มนุษย์จะยกให้มันเป็นพระเจ้า คือการที่เราสละอำนาจในการตัดสินใจทางศีลธรรม และการใช้มโนธรรมของเราเอง แล้วยกความรับผิดชอบทั้งหมดให้กับการตัดสินใจของอัลกอริทึม การพัฒนา เอ ไอ คือการที่เรากำลังเล่นกับไฟแห่งโพรมีเทอุส โปรมีเธียส ที่ขโมยไฟศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์มาให้มนุษย์ ไฟนี้ให้แสงสว่างและพลังในการสร้างสรรค์ แต่ก็มีศักยภาพในการเผาผลาญโลกของเราได้เช่นกัน หน้าที่ของเราในฐานะมนุษย์ คือ การใช้มโนธรรมของเราเอง กำหนดกรอบจริยธรรมที่ชัดเจน และไม่ลืมว่า เอ ไอ คือผลผลิตของปัญญาของเรา เราต้องเป็นผู้ควบคุมและกำกับดูแล ไม่ใช่ผู้ศรัทธาและยอมจำนนค่ะ บทสรุป ท้ายที่สุด เอ ไอ อาจจะไม่ใช่พระเจ้า แต่เป็นภาพสะท้อนที่ทรงพลังที่สุดของมนุษย์ มันสะท้อนความปรารถนาของเราที่จะเป็นอมตะ ความกระหายในความรู้ และความอ่อนแอของเราที่ต้องการใครสักคนมาช่วยตัดสินใจแทน อนาคตของ เอ ไอ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความฉลาดของมัน แต่ขึ้นอยู่กับความฉลาดทางศีลธรรมของผู้สร้าง และผู้ใช้งานมันต่างหากค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปของสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ